มาพี่น้องครับมื้อนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ มาพร้อมกับไข่ต้ม ที่ขาดบ่ได้เลย ของคู่กันครับตำบักหุ่งครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะ มาพอกันที่เวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะโอ้ยวุ่นวายอะไรพี่น้องคะเบิ่งมึงเอานี่เขากัน
ครับผม
โอ้ย
อืมเป็นยังไง
เอา เอาเอาตายตายตายมือนี้ห่อนไรค่ะก็เลยเขามากินทางในค่ะ
ได้หยังกินน่ะ
ก็พูดเลย พูดอะไม่ไป
เอาห้องไต่เด้อเขาห้องล่าง
น้องมิเลนสวัสดีค่ะหรือยังลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะพี่พี่ป้าป้าน้าน้าหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะยังคะ จ้าจ้าสวยยังคะ
อืม
อาบน้ำห้องกันแล้ว
มา
มื้อนี้คืออยากกินแต่บักฮุง
มาค่ะอยากให้มามี่เพิ่นตักให้กินมันแซ่บหลายมื้อนี้
อืม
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 โอ้โห
ส่วนแม่บ้านมากินนำ
ตากไปก็เด้อเขาปะนี่
เนี่ย เขาเขาเขาฮ้อนมันบ่
เขาฮ้อน
อืม
แต่ว่าตากเครื่องในดอก
แซ่บมันบ่ เนี่ยเห็นบ่
อืมไข่ต้มก็แซ่บ
ไอ้ตุ้มก็แซ่บ
อืมน้ำจิ้ม
อืม
อื ม
ลูกใครก็หลานใครก็อยาก
ลูก ทั้งลูกทั้งหลาน
มามามาเร็ว
อืม
เอาอยู่ไหนเขา อืม นั่งก่อนนั่ง
อืมน่าหันละ เอ็นตะแขนก็เอาดอกพี่น้อง
แม่ เอาไปแข่งกับหนา
งัดก็มากินน้ำ
ผักแซ่บแซ่บ
เออบ๊ายบาย
ตำมะฮุงมันมีตำมะฮุงแซ่บๆนะสีตำมะฮุงครึบเลยนะ
อ่ะงัดนะ
หนังกรอบกรอบ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปกติปกติปะปี้บ่เคยนั่นเห็นเสียนบักฮุงยิบก่อนหมู่
อะไร ไม่บาย
อืมไม่ว่า เดี๋ยวไปเห็นตัวพี่บังมานั่งเห็นด้วยล่ะ อืมพี่จำได้
อะไรคะ
อืม ถอย ชี้พอแล้ว รอก่อน
เอาไปยืนให้ญี่ปุ่น
เขาฮอนนั่นบ่
โอ้ย
อืม
แม่
เหลือเรื่องไกล
ไม่เอาหรอกมันกินไม่ได้
คิว
โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อย่าไปดึงอย่าไปดึงเขาเด้อเขายิงอย่างเลยเด้อ
อ่าคิว
อ่ะคิวคิวเอา
ไปแล้ว
คิว
ชี้ไปนะยินชี้ไปแล้ว
อืมอืมคิว
เอาละ
ยังเป็นยังเนาะพี่น้องเอ้ย
มารุมผมเป่าเลย
หุ่นไปบายแล้วไปบาย อืม
อืม น่าครับ
แบบนี้มันจะมันก็ผัก
อืม
หอม
จับมา
หอมมาก
มื้อนี้คืออยากกินตำบักหุ่งพี่น้อง บ่ได้ว่าคืออยากกินหรือยายอาบน้ำแล้วอืมกินตำบักหุ่งสิให้
เมนูนี่แบบ
ยายยำบักหุ่งให้กิน
อืม เมนูก็ไปกินดุนละ
กินกับปะปีเสียเปรียบเสียเปรียบอย่าเอาขับปุ่นไปลงของเราเดินน้ำสิบก่อน
ตำบัก ตำบักให้ปิ้งกุ้ง
ปิ้งไก่
อืม
อืมอืมอืม อ่าวัน
เนี่ยอะไรแพงๆมันมากมากป่ะ
หัวสูง มันจะใหญ่มากมันเป็นคนเทาะ
อืม
อืมอืมอืมปลั๊กไฟนะคะ
หมดยังคะหมดยัง นี่มันมันกัดแขนกูบอกไม่อุ้ม อ่าโค้ด โอนพักกันเขาเนี่ย
ไหน
มันพูดอะไร
โทรศัพท์ข่อย
ลูกลูกลูก
บอกว่าเดี๋ยวกินข้าวก่อน
มาเอาลูกแล้ว มาเอาลูก
อืมโทรศัพท์ผม
โอ้บ่ ว่า
อืม
ยัง
นั่นเลย จะมีความสุขค่ะ
น้ำไม้ นี่ความสุขเลยนะลินอ่ะ
อืมหมอมีพี่น้องเอ้ยมันมีรถกินคักแต่มาหุ้ง เหมือนว่าเกิดอยาก
เป็นรถ
มันนี้บ่ข้าวบ่หูบ่ข้าวบ่แดกเด้อ
หอมอีปู
ปกติข้าว
อะไรบ่
แม่น
หอมอีปูมันเนี่ย
อืมแต่ก็บ้านฉันไม่จำแซ่บ
อืม
เราเข้าอีกนะ
หืม
เราเข้าอีกนะ
เหลืออยู่
อืมบอก
นี่มือผม
อืม
บ่ได้บอกกับพี่กับน้องบ่ได้มันแซ่บอยู่แซ่บอีหลี
อืม
อ่าฮิว
ข้าวแซ่บอยู่
อืมทำยังไงก็บาป
แม่คือว่าโอปลาบัดนี้
สิได้ เดี๋ยวโอปะ
บอกวันอบป่า เจ้าปิ้ง
สิเป็นอันสิเป็นอันเมียสร้างอาดเนาะ
อืม
เพิ่นอันเพิ่นเพิ่นสิมีลูกค่ะนะ ใบเย็นใบเย็นสิกินแต่ยาใบเย็น
เนี่ย อืม
แล้วเพิ่นแพ้นะเพิ่นอยากเพิ่นอยากอ้วกกันนะเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นกระเพาะ ใบเย็นใบเย็นโอ้ยใบเย็นไง
อืมไม่รู้
เคียว ไม่เอาลูกไม่ใช่ของหนู
ถ้าเกาย่านฟองน้ำทั้งหลังนี่
ว่าแหละ
เห็นบ่ได้ อีหลาบ่
อืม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 
มันกินไม่ได้หรอก
อยากกินไก่
มันกินไม่ได้ มันจะเป็นเกา
อืม
นู่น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 
แล้วใส่อะไรข้าง
โค้ด
ไปคิวโคตร
โค้ด
โคตรคิว
อืม หัวสั่น
โอ้ย หลานเนี่ย
ยายเผ็ดป่ะยายพูดเป็นพริกอันนี้เผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย
พอดี
ใส่หาเม็ด
พอดี บักพริกหลังบ้านหลายเลยเด้
น่าไปเก็บแล้วมั้ง
เอามาผัดกะเพรา
อืม หอมด้วยพี่
ผมมักกับบักพริกอันนี้กับกะเพราบ้านเนี่ย เอามาผัดกะเพราก็ได้ เสียงคุ้นๆบ่แม่น
อะไรคะหนูคะไม่ไม่ลงมาค่ะแค่นี้ก็วุ่นวายแล้วค่ะ
ว่าแม่นเสียงกระเทย
มันตื่นหรอกปะนี่น่ะ ตื่นแล้วมันนอนตอนมาอยากลุกออกจากบ้านมันห่อนอีก
อืมอืม
อืมไปก่อน
อืมไปเถอะเว้ย
อืมอืม
อืม
อืม โอ้ย กึดกึดอยู่เลยลำหู
หน่อยคือบ่พักกันเบาในทั้งนั้นเลย
มันแซ่บปี
แซ่บ
รู้ข้างในเปล่า
ว้าวแบบ
พอแล้ว
เออป้า
ข้าว
ปั่นน้ำปั่นเลย
นี่บ่
อากาศร้อน
ช่วงนี้ปลาก็ขายดีขึ้น ดีใจน้ำเอื่อย งมมาหันละโอ้ยขึ้นงามอยู่ เข้าใจเด้ ฟิวสิ
อาคิวอาวันอาโพส
หอย
เล็กหน่อยกวนแล้วพี่น้องค่ะ
ไม่ได้
no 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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อืมหัวเลยสิบาทจะไม่เอาลงแห้ง
อืมเออแม่เออแม่มันละ เอ้ยเห็นละ โคตร เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แต่ปีจะเปียทีนี้นะ แนมเขาก่อนแนมเขาก่อน รู้จักได้แนวห้ามนะ นั่นไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ มามี่มานี่เรามานี่มานี่
มานี่มามานี่เร็ว
มานี่เรามามานี่อะไรเนี่ย มาข้างนะ มามาเลย ไม่ใช่
หวาน อืม
ยังก่อน
เพื่อพี่
พี่พี่ เส้นเศร้า ใจหนี่สิบเส้นต่ออีกสิบ พี่พี่ไป
แล้วดีเหรอ
อืม
เรามาให้ตลอดนะ
ก็ไม่ให้ตลอด
ปี
แต่ว่าเรากับ
โอ้กินอะไร
เมียเพิ่นสิเบิ่งบ่วะ
หูจักเมียหูจักนี่มือแรกมากอย่างนี้ไปว่ากันทุกมือ
บ่
หูจัก
อืมไม่เอาไม่เอาทำไม่ได้ค่ะ
ไม่ว่าก็หูเด้อ
ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน อืม
อืม
ลินมานี่ลิน มานี่เร็ว
ดูไว้ ไม่เอาค่ะไม่เอา เป็นไงพี่น้องม่วนดีบ่
มันมีหยังคือกัน
อืมหอม
หันษาดีบ่ผ้าเขาผ้านี่
แซ่บได้
อืมอยากกิน กินหลายๆเด้อ
ให้อยู่ สมกับเพิดอยู่ มะเขืองหอยแครง
อืม
เป็นหยังหอยแครงเป็นหยังเด็กอ่ะ
แล้วคนละว่า
อยากกินคัก
ว่าสิพามัน
กินได้สามตัว
อืม
บ่อยากล่ะ
ไปใส่เหมือนสู้เหรอ
แล้วเนี่ยกินแล้วเพิ่นก็แกะตำเด้
อืม
อืม ข่อยเข้าบ่ถึงอยู่หอยซุ่มหอย
เขาบ่ถึงก็สิมีลูกซะ
คนละหอย
ผู้อื่นว่าอยาก ผู้ว่าแซ่บ ข่อยมีแต่หันหน้าหนีอย่างเดียว กินบ่เป็น
บ่อยากโดนแล้วแต่มีลูกนี่แหละอยาก
จังว่าล่ะ พูดถึงว่า
ตั้งแต่พ่ออันมันมันเน่าอ่ะ
เอ้าคุณเจ้าบ่กินคุกไก่เลยติ
กิน
แต่ว่าสิเต็กทางแต่บักหุ่งหลายกว่า
อืมแล้วมึงระเบิดละเอาพี่น้อง น้ำข่อยก็เบิดบัดนี้ โอ้ยตายตาย
ไม่ได้ใส่เต็มแก้วอยู่
น้ำปลาแดก
อืม
บ่แม่นจะกินห่วมตัวสิ
น้ำตำหู ไม่เขากินเสียงไม่พอกินเมื่อ
อืม อืมยายสิเมียนแล้วเหรอเอ้า
เออ ไปเถอะ จำไป
อืม
เอง
ลำโพงอีกแล้วลูก อันนี้ไม่ได้ ถอยไปนู่น
อันนี้ก็ไม่ได้
มานี่เร็ว
สรุปกูเล่นอะไรได้บ้าง อืม
มาผิดมาผิด
เอาวะเนี่ย
อืมเอาทางไหน สิลงตัวปะเนี่ย ลงเมารีหมดอีก
เอาลงมาหยุดนี่มะ
จะเช็ดปากแล้วแบบนี้
เอาใส่ปากเบิ้ง
เอาลงมาหยุดนี่มะ เรียน
คุณนะ
โอ้ยกินบ่ข้าวไก่บ่
อืม
เอา
อืมกินไก่ไหมคะกินไก่อุ่นเนี่ย
โถถอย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 
อืมเอาเล่นนะอุ่นนะเอาหัวเลยสิฟาดนะ เอาอย่าง พี่สู้เฮีย
ไปสู้เฮีย
เอาใหญ่ไหมคะเบิ้งมันจะเปียบะนี่ เอาอย่างก็มันเด่นใส่ตัว
มันมันเรื่องตัวเมียบอกว่าเต้นใส่ลูกเต้นใส่มา
อืม ก็สิได้ยินแมวเสือ
นั่นละ
เออ
ไม่เอาไม่เอาเต้นเต้นแม่นละ
แม่ฮูฮาฮูฮาแล้วมันตื่นใจแล้ว
อืมแสดงว่าสูตรเดียวกันอยู่
โอ้ยแซ่บ
อืมผักเลยอ่ะ
แซ่บเป็นตะไน
อืม
วางหันว่าโจกเขาเด้
อืมอืมอืม
บัดนี้แซ่บแต่มันงงกว่าปีบัดนี้
อืม
น้ำมัน จกเขากันนะ
เอะเอะเอะอาคิว
ไม่ได้กินโน่นนี่โดนอ่ะ
อืม แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวด้วย หรือว่าผีข้าวขนาดนั้นวะ
บอบอ
บอกเขาเลยเข้ากัน
มันบ่ เอาลงอ่ะ เออ เออ
อืม กินข้าวละจกข้าวละ
เบิ้ง เบิ้ง
เอาจังสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืมโอ้ยวุ่นวายอะไรพี่น้อง
ความ ความอนอัวมาก
ได้ได้
สุดยอดครับคลิปเนี่ย เอาเป็นว่า ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟัง
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ
สองแซบนัว ครับ แซบนัวครัวอังกฤษของเฮาเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเรียนบ๊ายบายกันบาย